ทีนี้เราไปดูพาราลิมปิกเกมกันบ้างครับ ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของนักกีฬาของประเทศไทยเลยนะครับ ที่ได้เหรียญรางวัลเยอะมากๆ
ครับ
กวาดไปทั้งหมด 30 กว่าเหรียญนะครับ
ครับก็ 6เหรียญทองนะครับ6เหรียญทอง
ยอดเยี่ยมมาก 10 กว่าเหรียญเงินน่ะ 17 เหรียญเงินมา
ใช่ครับ 6ทอง11เงิน 13 ทองแดงนะครับนี่คืออันดับดีสุดของไทยที่เคยทำมาทำลายสถิติตอนที่
11 เงิน โอ้โห
2016 ริโอเกมตอนนั้น6ทอง6เงิน
ครับ
6ทองแดงนะครับผลงานดีมากๆของพาราลิมปิกไทยโดยเฉพาะกับ
ใช่ครับ
พี่แวว3ทอง1ทองแดงสุดยอดมากฟันดาบ
ต่างประเทศตีข่าวเลยว่า มันเป็นไปไม่ได้เหลือเชื่อจริงๆ
คุณได้ทองครบ3ดาบเลยอะเอเป้ฟอยเซเบอร์ไม่เคยมีใครทำได้
ทุกประเภท ใช่ครับ ล่าสุดก็มีพิธีปิดเรียบร้อยแล้วนะครับที่สตาร์ทเดอฟองเลยฮะกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็คือเอมานูเอลมาครงยังคงไปให้เกียรติ ประธานในพิธีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีร้องเพลงซานต้าศิลปินชาวฝรั่งเศสหลังจากนั้นพาเหรดของนักกีฬา168
ครับ
ชาติรวมถึงนักกีฬาไทยที่มีคุณบีมชัยวัฒน์รัตนะเหรียญทอง100 เมตรวีลแชร์เลสซิ่งเข้าสู่สนามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายจัดโอลิมปิกเกมแล้วก็พาราลิมปิกเกมอย่างโทนี่เอสตองเก้นะครับพร้อมด้วยแอนดรูพาร์สันประธาน IPC กล่าวขอบคุณครับสำหรับทุกคนทุกฝ่ายตลอด 12 วันที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยมต่อจากนี้ครับจะส่งต่อไปให้กับ คาเรนบาสนายกเทศมนตรีของมหานครลอสแอนเจลิสเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยจะไปจัดที่ USA นะครับสหรัฐอเมริกา 2028 ทั้ง โอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเกม
ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดได้เห็นภาพกันผมชอบมากตั้งแต่โอลิมปิกแล้ว
จาก ครับ
พิธีปิดเนี่ย จุดคบเพลิงจะอลังการแค่ไหนแต่ว่าดับคบเพลิงเนี่ย back to basic
ที่รอบที่แล้วเป่ารอบนี้เป็นยังไง
เรียบง่าย เป่าเหมือนกันครับแต่ว่ารอบนี้ก็จากโอลิมปิกเนี่ยเป็น5ทวีป
เหรอ
แล้วก็นักกีฬาพิเศษตอนนี้เป็นนักกีฬา บ็อกเซียของฝรั่งเศสครับมาร่วมกันเป่าก็เป่านี่แหละเป่าง่ายๆนี่แหละเป็นการดับคบเพลิงอย่างเป็นทางการกับการปิดฉากปารีส
โอ้ ครับ
2024 แล้วก็ส่งต่อกับ LA ในอีก 4 ปีข้างหน้า
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจบจากรายการของเรานะครับเรายังมี รีรันให้ได้ดูนะน่าจะอีก2วันนะครับในรายการ World Sport Plus นะฮะก็ดูความยอดเยี่ยมได้เลยนะครับอย่างที่คุณภาคบอกไปนะครับก็คือโอ้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆนะครับส่วนเจ้าเหรียญทองเนี่ยเป็นทางฝั่งของจีน
จีน 6 สมัยซ้อน
อีกแล้วนะฮะ ก็ได้ทั้งเดี๋ยวก่อนนะโอลิมปิกเกมที่ถือว่าได้ปะ
ไม่นับไม่
ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่า
ได้แพ้ไป
แพ้เหรียญเงินใช่ไหม
ใช่
เป็นอเมริกานะแต่ว่าจีนรอบนี้นะครับได้94เหรียญทอง76เงิน50ทองแดงนะตามมาด้วยสหราชอาณาจักรนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะฮะ
ครับแล้วภาพที่เห็นก็คือภาพของมิวสิกวิดีโอล่าสุดของพาราไทยนะครับที่ ร่วมกับพี่แจ๊สชวนชื่นเนี่ยหรือว่าแจ๊สปุ๊กนิกเนี่ยทำเพลงพิเศษ
เหรอฮะ
ให้กำลังใจนักกีฬาพาราไทยทุกคนนะครับก็เป็นเพล
เขาจะเอาทุกวงการเลยเหรอ
งไปต่อ
อ่า
ก็ขอบคุณกับความมุ่งมั่นของนักกีฬาพาราไทย79 ชีวิตทั้งที่ได้เหรียญแล้วก็ที่ไม่ได้เหรียญ
อืม
ก็ไปต่อครับในการลุยกับการแข่งขันทุกมหกรรมกีฬาให้กับผลงานของ นักกีฬาไทยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางกลับมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำกับการความสำเร็จของนักกีฬาไทยที่สุดยอดมากในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็จะมากัน3 flight นะครับช่วงเช้า1 flight แล้วก็ช่วงค่ำ1 flight เดินทางกลับถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักกีฬาพาราไทย
ครับ ครับผม